นี่ฮาวไม่ต้องตกใจนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยเอยืนอยู่หน้าโรงเรียนวัดนวลนรดิศค่ะ เอไปสืบทราบมาว่าเพื่อนๆที่เนี่ยเขาสามารถพึ่งพาตนเองได้ แถมยังไม่ต้องรบกวนพ่อแม่ผู้ปกครองอีกนะคะ แต่จะด้วยวิธีไหนนั้น เดี๋ยวตามเอมาดูเลยค่ะไปเร็วค่ะ เอ้ายังไม่ตามมาอีกเหรอคะ ไปเร็วไปเร็ว เดี๋ยวช้าเดี๋ยวเพื่อนๆเขาไปไหนกันหมดไปเร็วไปเร็วไป ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆกลุ่มนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเขากันค่ะ แล้วมีวัตถุประสงค์หรือว่าแนวความคิดยังไงในการตั้งชมรมนี้ขึ้นมา
ก็เป็นการสืบทอดวัฒนธรรมการเชิดสิงโตฮะคือให้อยู่เป็นมรดก สืบทอดต่อไปครับ
แล้วอย่างนี้ได้ข่าวว่าหัวสิงโตนี่ทำเอง
ครับผม
เป็นฝีมือน้องต้นคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าช่วยๆกัน
ส่วนมากจะเขียนนะฮะแล้วก็ขั้นตอนอื่นก็อาจจะมีพ่อมีแม่ช่วยบ้าง
เหตุผลจริงๆที่เราเข้ามาตั้งชมรมเนี้ยเหตุผลคืออะไร
คือว่าผมชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะสิงโตคืออยากจะเล่นนะครับสิงโตคือแบบเห็นมาตั้งแต่ป.1
อืม
ป.2 เงี้ยเรียนโรงเรียนวัดแล้วมีสิงโตทุกปีทุกปี
อืม
เหมือนกับมีจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งก็คือ ไปเจอหัวสิงโตหัวหนึ่งตามงานวัดนะฮะ
อืม
ไปซื้อมาหัวหนึ่งแล้วก็มาลองดูแบบอยู่เลยมันอยากทำเป็น
อืม
ก็เลยไปให้เขาสอนให้ทำก็มันก็ไม่ยากอะไรอย่างนี้ก็เลยลองทำแล้วก็มาตั้งที่โรงเรียน
อืม
ตั้งมาเสนออาจารย์ปุ๊บก็รับสมัครพวกน้องๆครับที่แบบสนใจอะไรอย่างนี้พอเริ่มได้คนละเราก็เอามาฝึกสอนมาอะไรพวกนี้แล้วก็เด็กก็คือเด็กก็ใจรักกันอยู่แล้วครับ
ใจรักครับบ้านอยู่หน้าศาลเลยครับ
อ๋อ
เห็นตั้งแต่เด็ก ความฝันคือ อยากเล่นจนผมไปทดลองวิชาก็เข้าไปอยู่ถึงคณะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับมาก็เลยแบบถามส้มว่าตั้งคณะกันดีไหม มีเป็นของตัวเองเล็กๆน้อยๆก็ยังดีก็เอามาสอนน้องๆอย่างเงี้ยครับ
อืม พวกเราเนี่ยหลังเลิกเรียนหรือว่าปิดเทอมวันหยุดไม่เอาเวลาไปเที่ยวไปเล่นแบบคนอื่นๆทำไมถึงเอาเวลามาทำหัวสิงโตมาเชิดสิงโตแบบนี้
ก็คือว่าเรารักทางไหนเราไปทางนั้นดีกว่าแล้วก็ทำแบบอันเนี้ยมันก็เป็นการฝึกหลายๆอย่างฝึกสมาธิฝึกแล้วก็ยิ่งแบบใจรักอยู่แล้วอ่ะแล้วทำไมเราไม่ทำให้ มันสมหวังของเราอ่ะเราก็ต้องบอกเด็กแล้วก็เอาเด็กมาฝึก
อืม
ชอบสิงโตมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ แล้วก็เปิดอินเทอร์เน็ตดูก็เจอเว็บพี่ต้นก็เลยมาเข้าครับ
แล้วอย่างนี้การเชิดสิงโตของเราอ่ะมันก็ต้องมีรายได้
ใช่ครับ
เข้ามาเงินทุกบาททุกสตางค์นี่เราเอาไปทำอะไร
ก็ให้แม่ครับ แม่เก็บส่วนหนึ่งก็คือแจกจ่ายเป็นค่าตัวเล็กๆน้อยๆเวลาไปออกงานอะไรพวกเนี้ยฮะถ้าเป็นช่วงเทศกาลแบบ ออกเข้าพรรษางานกินเจงานกฐินงานตรุษจีนเงี้ยจะเยอะเป็นพิเศษ
เรียกได้ว่าตอนนี้เราก็ไม่ต้องพึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ ใช้เงินที่เราหาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงงั้นเดี๋ยวมาถามน้องคนอื่นๆกันบ้างว่าได้เงินไปแล้วเอาไปทำอะไร
ก็ได้เงินมาแล้ว เอาไปซื้ออุปกรณ์เครื่องเขียน ไม่ต้องไปขอเงินพ่อแม่ ช่วยแบ่งเบาภาระ ดีกว่าเอาไปเล่นเกมครับ
มีงานไหนที่น้องรู้สึกว่าเราไปแสดงแล้วเราประทับใจมากที่สุด
งานเยาวชนแห่งชาติครับก็คือมันเป็นงานแสดงที่ได้เล่นเต็มที่นะฮะได้เอาทุกอย่างที่ซ้อมมาเล่น
ประทับใจทุกงานครับเพราะว่าออกงานต้องเต็มที่ครับ
อย่างนี้อยากให้โชว์ให้ชาวแรงคิดได้ดูกันหน่อย ว่าโชว์เชิดสิงโตของพวกเราเนี่ยจะเด็ดขนาดไหน ไปให้ดูกัน โอ้โห เห็นเชิดสิงโตกันเก่งขนาดนี้ ไม่ทราบว่าทางโรงเรียนเนี่ยมีส่วนช่วยสนับสนุนยังไงบ้าง
ก็ว่าเปิดโอกาสให้ผมไปแสดงที่มันแต่ละที่อะฮะ แล้วก็เวลางานโรงเรียนก็คือจะเอาพวกผมมาเล่นก็คือเป็นการ เป็นเหมือนกับเป็นการออกงาน ในการทบทวนในการซ้อมมาครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยพูดถึง เรื่องของการพึ่งตนเองเรามีความภาคภูมิใจมากน้อยแค่ไหน
ก็มีความภาคภูมิใจครับเพราะ คือน้อยคนนะครับที่จะหารายได้เลี้ยงตัวเองได้แบบ ตอนวัยเรียนนะฮะ แล้วก็แบ่งเบาภาระพ่อแม่ครับ
ภูมิใจที่ได้แสดงสิงโตครับ
แล้วเราได้ช่วยพ่อแม่บ้างไหมในการแสดงของเรา
ช่วยครับ ได้ช่วยบ้าง
ช่วยยังไงบ้าง
ช่วยออกค่าใช้จ่ายในบางส่วน
อ๋อ
ก็สิ่งเล็กๆน้อยๆพอที่ซื้อได้ก็ใช้เงินเราได้ไม่ต้องไปนั่งขอพ่อแม่อย่างเงี้ยครับ
ได้ข่าวว่าน้องต้นเนี่ยทำเว็บบล็อกด้วย
ก็เกี่ยวกับหัวสิงโตแล้วก็ประวัติการเชิดสิงโตแล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ ชนิดของหัวสิงโตหรือความเป็นมาอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็ ประชาสัมพันธ์งานแสดงต่างๆที่มีในช่วงเทศกาลแล้วก็ตลอดปีฮะก็คือจะลงไว้ในบล็อก
ถ้าอย่างตอนนี้เนี่ยมีเพื่อนๆอย่างเขาได้ฟังอยู่ทางบ้านอย่างเงี้ยอยากจะเข้ามาร่วมชมรมจะทำได้ไหม
ก็ได้ครับก็คือในบล็อกผมก็อีเมลผมก็ติดต่อได้ครับออนเอ็มคุยกันหรือจะโทรมาคุยกันก็ได้ฮะ
ได้ข่าวว่าน้องต้นนี่ได้รับเยาวชนดีเด่นปีนี้ด้วย
ใช่ครับ
ในสาขาอะไรคะด้าน
สาขาอาชีพครับผม
ก็เรียกได้ว่าที่เราเชิดสิงโตเนี่ยแหละทำให้เราได้เยาวชนดีเด่นปีนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋ออยากให้น้องต้นช่วยฝากอะไรถึงเพื่อนๆทางบ้านหน่อยค่ะ
ก็เยาวชนทุกคนนะครับที่แบบมีความสนใจในสิ่งต่างๆที่เราชอบจริงๆแล้วก็เป็นความฝันของเราเราใจรักจริงๆก็คือว่าให้มุ่งไปทางนั้นแล้วก็ตั้งใจมัน พยายามทำมันให้ได้ครับ คือเวลาไหนที่แบบมีโอกาสหรืออะไรเงี้ยเราคว้าไว้ฮะ มันจะประสบความสำเร็จของเราเอง
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆจากชมรมสิงโตต่อต้านยาเสพติด
วัดนวลนรดิศ
โรงเรียนวัดนวลนรดิศมากๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เย้ <laughs>